ฉันตอบเท่าที่ฉันรู้ สิ่งไหนไม่รู้ฉันก็ไม่ตอบเพราะอะไร เพราะอะไรลูก ถ้าไม่รู้แล้วไปตอบ เท่ากับ อวดรู้ ดังนั้นแม่จะพูดเท่าที่แม่รู้ก็ฉันรู้เท่านี้ฉันตอบได้ตอนนี้นะ ใช่ไหมเล่าดังนั้นลูกคนอื่นก็เหมือนกันลูก ทำในสิ่งที่เราทำได้และทำได้ดี อย่าไปทำสิ่งที่มันเหนือ ไปกว่าสิ่งที่เราทำได้ มันจะกลายเป็น มือตะกายดาวมือตะกายฟ้า เหนื่อย เข้าใจไหมลูก ทำเท่าที่ เราหยิบถึง จับเท่าที่เรายกไหว คิดในสิ่งที่เราทำได้ เดินในทางที่เรา คุ้นเคย นั่นแหละ นี่คือสิ่งที่แม่ขาวทองสอนได้แต่เพียงเท่านี้ ไม่สามารถสอนว่า โดยตามหลักของ ไม่รู้เรื่อง สอนครูก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง ไม่ต้องมาสอนแล้วก็ไม่ต้องมาถกธรรมะกับฉันมากเลย ฉันไม่รู้เรื่องเรื่องนี้เฮ้ เรารู้เท่าที่เรารู้พอแล้วจะไม่เล่า รู้เท่าที่เรารู้นะพอแล้วจะไปรู้เลยมั้ยยิ่งรู้มากยิ่ง เหนื่อย เข้าใจไหมลูก รู้เท่าที่เรารู้รู้แล้วเป็นประโยชน์กับเราดีกว่ารู้แล้วไม่เป็นประโยชน์กับเราจริงไหมลูกบางคนนี่โอ้โหชอบอะไรลูก ชอบไปรู้เรื่องเขาแต่เรื่องเราไม่รู้ ไม่ได้เรื่องเรานี่เราต้องรู้ตัวเราใช่ไหม การรู้ตัวเป็นสิ่งประเสริฐที่สุดในการเกิดเป็นมนุษย์ แต่การไปรู้เรื่องของเขามากกว่าเรื่องของเรา เท่ากับชักนำปัญหาเข้าตัว ชักนำปัญหาเข้าบ้าน คนโบราณเขาไม่ทำกันหรอกที่เขาเรียกอะไรลูก ไฟนอกจะนำเข้าเรื่องเขาอย่ามาพูด นั่นล่ะ